สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็เป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะระหว่างวันที่ 17 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะการดูครั้งนี้ค่ะจะมุ่งเน้นดูดวงดาวที่เดินเป็นหลักเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงระหว่างนี้ค่ะก็จะมีดาวที่เดินหลักๆนะคะเป็นดาวที่เดินครั้งใหญ่มี2ดาวก็คือดาวราหูกับพระอาทิตย์ค่ะส่วนดาวที่เดินประจำเดือนเป็นดาวเดินนะคะปกติทุกเดือนจะมีการโคจรทุกเดือนก็จะมีดาวย่อยเดินอยู่ประมาณ3ดวงนะคะก็คือดาวอังคารดาวพุธดาวจันทร์ค่ะนะคะทั้งหมดเนี้ยนะคะจะส่งผลอะไรต่อชะตา ชีวิตของชาวราศีธนูบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะดิฉันก็จะดูพลังงานผ่านไพ่ยิปซีด้วยนะคะจะเป็นการมุ่งเน้นดูดาวแบบโจรนะคะ ดาวจรเป็นหลักนะคะฉะนั้นเนี่ยการดูครั้งนี้ค่ะก็จะเป็นเกณฑ์แบบทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะหากการพยากรณ์ผ่านไพ่ก็ดีค่ะตัวเลขก็ดีนะคะเป็นด้านดีๆบวกๆหรือจุดของ เด่นนะคะตรงนี้ก็สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้นะคะหากเป็นด้านลบๆด้านไม่ดีตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะระมัดระวังนะคะเรามาเริ่มจากไพ่ยิปซีกันก่อนเลยนะคะไพ่ยิปซีจุดสำคัญต้องสลับก่อนเนาะสลับไพ่นะคะ มาดูนะคะ ดิฉันจะดูด้วยกันไพ่7ใบค่ะ7ใบนะคะไพ่ใบแรกมาแล้วค่ะใบที่2มาแล้วนะคะ ใบที่3มาแล้วนะคะใบที่4มาแล้วใบที่5มาแล้วใบที่6มาแล้วใบที่7มาแล้วมี7ใบนะคะส่งผลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละใบกันเลยนะคะใบแรกก่อนเลยนะคะใบแรกนะคะอยู่ในตำแหน่งตัวตนนะคะตัวตนจิตวิญญาณค่ะโอ้โหขึ้นอยู่ในตำแหน่งความคิดเลยความคิดอารมณ์ความรู้สึกค่ะช่วงนี้คุณมักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องการเงินนะคะมักจะคิดเรื่องการเงินเป็นหลักเลยนะคะคิดเรื่องอดีตบ้างอนาคตบ้างวนเวียนอยู่กับเรื่องการเงินเลยนะคะ ฉะนั้นสภาวะตอนนี้เป็นยังไงนะคะคุณนะคะจะมีสภาวะอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองอยากที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองอยาก ให้เงินที่คุณรอคอยหรือคาดหวังมันเกิดขึ้นไวๆหรือนะคะมีมากกว่าสิ่งที่คุณต้องการนะคะนี่คือในเรื่องของชะตาหรือความคิดอารมณ์ความรู้สึกณตอนนี้ในส่วนของจิตวิญญาณของคุณค่ะสื่อสารผ่านอะไรบ้างผ่านไพ่ใบนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณค่ะเป็นเด็กหนุ่มตัวน้อยๆนะคะถือเงินอยู่และอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสื่อสารด้านจิตวิญญาณจิตวิญญาณคือพลังงานนะคะดิฉันจะอ่านผ่านพลังงานด้วยนะคะพลังงานอยากจะสื่อสารคุณนะคะในส่วนของชาวราศีธนู คุณกำลังจะเจอนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเงินที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณชอบคิดเลยกำลังจะเกิดขึ้นเป็นจริงแล้วนะคะฉะนั้นจิตวิญญาณคุณกำลังจะสื่อสารถึงข่าวดีค่ะข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีข่าวดีอะไรบ้างที่กำลังจะเข้ามาในชะตาชีวิตของคุณนะคะแน่นอนค่ะเรื่องการเงินค่ะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงินอย่าไปคิดมากอย่าไปวิตกกังวลค่ะการเงินมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคุณจากคนค่ะฉะนั้นเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะนะคะในเดือนนี้ค่ะจะแจ่มแจ้งชัดเจนมากเรื่องการเงินนะคะจะมีเงินนะจะมีคนยื่นเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินในเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะฉะนั้นใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะแม้บางครั้งคุณอาจจะมีความคิดอยากได้มากกว่านี้อยากมากกว่านี้ แต่ยังไงก็มีเข้ามาแน่นอนสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจรวมถึงใครเป็นลูกจ้างข้าราชการก็จะมีเงินตกเบิกหรือมีเงินจากคนช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณค่ะมาดูมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมมั่งเป็นดาบเลยหมายความว่าช่วงนี้ให้ระวังอย่าคิดมากอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนเพื่อนฝูงสังคมปล่อยๆไปนะคะคิดบวกไว้ก่อนใครมาร้ายเราก็นิ่งๆยิ้มไว้ค่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ช่วงนี้นะคะเพื่อนฝูงสังคมบางครั้งก็อาจจะนำเรื่องราวนะคะอะไรมาให้คุณต้องแก้โดยเฉพาะหากคุณทำงานประจำเป็นลูกจ้างก็อาจจะมีเรื่องที่คุณอาจจะไปช่วยเหลือคนนะคะไปช่วยเหลือคนหรือไปช่วยเขาแก้ไขปัญหานะคะก็อาจจะทำให้คุณต้องมาเครียดวิตกกังวลด้วยหรือนะคะวุ่นวายเลยนะคะช่วงนี้ปล่อยๆไปบ้างค่ะอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลนะคะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจช่วงนี้ค่ะกิจการคุณจะดูวุ่นไปเลยนะคะมีหลายเรื่องที่จะเข้าไปแก้ไขนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับลูกน้องเกี่ยวข้องกับบริษัทหรือผู้คนได้นะคะนี่ก็คือในเรื่องของอิทธิพลของไพ่พลังงานไพ่ค่ะ มาดูในส่วนของเจ้าที่เจ้าทางบุตรบริวารบ้างนะโอ้เป็นไพ่พระแม่เลยฉะนั้นสื่อถึงอะไรบุตรบริวารดีค่ะความรักในครอบครัวดีนะคะเจ้าที่เจ้าทางดีอุปถัมภ์ค้ำจุนกันดีค่ะนะคะมักจะนะคะค่ะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะมีข่าวดีนะคะในครอบครัวของคุณค่ะนะคะรักกันดีเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะมาดูในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างเป็นไพ่ตำแหน่งของการเปลี่ยนแปลงเลยใครโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะสำหรับใครที่มีความรักมีความสัมพันธ์ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์นะคะคุณกับคู่ครองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่ดีต่อกันเกิดขึ้นค่ะอาจจะพากันไปท่องเที่ยวหรืออาจจะทำอะไรที่นะคะสอง คุณทั้งสองคนตกลงร่วมกันนั่นเองที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนู้นสิ่งนี้เป็นการตกลงด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะฉะนั้นความหมายของไพ่ในเรื่องของความรักใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์นะอย่างคนที่โอ้โฮรอคอยกันมานานแล้วก็อาจจะได้แต่งงานนะคะหรือย้ายกันนะคะย้าย ครอบครัวกันไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะคะใครที่แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่อาศัยย้าย move ความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะไป นะคะไปใน ย้ายที่อยู่อาศัยไปในที่อื่นๆค่ะรวมถึงนะคะถ้าเกิดคุณกับแฟนคุณเนี่ยคาราคาซังมีปัญหาอะไรก็อาจจะเคลียร์นะคะปัญหาต่างๆลงเอยด้วยดีค่ะนะคะมาดูในเรื่องของการงานกันบ้างเป็นไพ่นะคะคนพายเรือหมายความว่างานเนี่ยช่วงนี้คุณจะแบกรับภาระงานค่อนข้างเยอะเลยถ้าโดยเฉพาะเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานช่วงนี้งานจะเข้ามาเนี่ยบางทีคุณอาจจะรับงานเกินตัวนะหรืออาจจะมีสภาวะเป็นผู้นำเลยนะคะรับผิดชอบแทนคนนู้นคนนี้ค่ะช่วงนี้ก็จะเหนื่อยเลยนะคะฉะนั้นปล่อยๆบ้างก็ดีค่ะนะคะและหากคุณกำลังจะเป็นนะคะกำลังทำงานในลักษณะเป็นผู้บังคับบัญชานะคะงานที่คุณเหนื่อยมีปัญหาเข้ามากำลังจะคลี่คลายแก้ปัญหาได้เร็วๆนี้นะคะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายค่ะช่วงนี้เป็นช่วงของการแก้ไขปัญหานะคะและกำลังจะคลี่คลายปัญหานั้นและก็กำลังจะพายเรือข้ามฟากได้นั่นหมายความว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะนะคะนี่ก็คือในส่วนของไพ่มาดูไพ่สรุปบ้างไพ่สรุปเป็นไพ่ The Death เป็นไพ่ด้านดีนะคะไพ่ The Death เป็นไพ่ด้านดีนะคะหมายความว่าไงสิ่งที่คุณอาจจะเคยเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมันกำลังจะผ่านไปและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะไพ่ The Death เนี่ยในทางโหราศาสตร์ของตำราของฝรั่งเศสนะคะมันจะเป็นไพ่ที่ นะคะ จากสิ่งหนึ่งได้สิ่งใหม่นะคะฉะนั้นเนี่ยชะตาของคุณจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆใน ความหมายของไพ่ยังหมายถึง นะคะการเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆแบบฉับพลันด้วยนะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะเป็นภาพรวมนะคะโดยภาพรวมไพ่ทุกใบเนี่ยเป็นไพ่ด้านบวกมากกว่าไพ่ด้านลบนะคะมาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างค่ะของชาวราศีธนูนะคะดาวที่มีอิทธิพลนะคะอาจารย์จะมุ่งเน้นดูดาวที่เดินเป็นหลักเลยนะคะที่ส่งผลต่องานเงินความรักนะคะซึ่งดาวมีทั้งหมด5ดาวค่ะนะคะดาวที่มีอิทธิพลและเป็นการย้ายครั้งใหญ่เลยคือดาวราหูนะคะ ซึ่งเดินตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมค่ะและก็ดาวอาทิตย์เดิน 18 ตุลาคมนะทั้ง2ดาวมีอิทธิพลจนถึงสิ้นปีเลยนะคะมีอิทธิพลอะไรนะคะ ดาวราหูค่ะตกอยู่ในภพของนะคะสหัชชะ นะและตกอยู่ในญาติพี่น้องด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยส่งผลด้านอะไรส่งผลนะคะในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยถิ่นฐานฉะนั้นคุณอาจจะมีนะคะสิ่งที่อาจจะต้องเข้าไปแก้เข้าไปวิเคราะห์เข้าไปตัดสินใจหรือต้องเครียดนะคะหรือกังวลเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยถิ่นกำเนิดหรือญาติพี่น้องด้วยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องนะคะรวมถึงนะคะ เพื่อนฝูงสังคมได้หมดเลยเพราะสหัสชัดหมายถึงเพื่อนฝูงสังคมมิตรต่างๆด้วยนะคะจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณและอาจจะทำให้คุณมีเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นเกี่ยวกับญาติและก็มิตรสหายอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่นะคะฉะนั้นชะตาคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะได้รับอสังหาริมทรัพย์ได้รับอสังหาริมทรัพย์หรือ move ที่อยู่อาศัยไปต่างประเทศต่างถิ่นนะคะชะตาในลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เท่าที่อาจารย์ดูมาส่วนมักจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย move ตัวเองไปอยู่ที่อื่นหรือบางคนก็อาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยไปทำมาหากินต่างประเทศนะคะหรือมีทรัพย์สินอสังทางไกลหรือต่างถิ่นต่างแดนนะคะเพราะราหูหมายถึงต่างประเทศนะคะต่างประเทศนะคะและยังหมายถึงต่างถิ่นนะคะต่างถิ่นด้วยนะคะฉะนั้นชะตามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ย้ายหรือมูฟไปอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศต่างภาษานะคะนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนู จากดาว ประจำตัวของชาวราศีธนูเป็นดาวพฤหัสและดาวพฤหัสตกอยู่ในพันธุญาติพี่น้องอยู่ด้วยนะคะฉะนั้นส่งผลต่ออะไรนะคะนะคะญาติพี่น้องมักจะอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือคุณดูแลทรัพย์สินให้คุณดูแล สิ่งต่างๆให้กับคุณค่ะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีญาติพี่น้องที่พึ่งพาได้นะคะตัวคุณเองก็มักจะเป็นคนที่นะคะมีจิตใจที่ดีมีความเมตตามักจะช่วยเหลือญาติพี่น้องช่วยเหลือเพื่อนฝูงสังคมนะคะมักจะเป็นคนที่ปรับตัวเองเข้ากับคนอื่นได้และเป็นคนมีเหตุมีผลมักจะเป็นคนชอบเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบเรื่องสิ่งลี้ลับชอบเรื่องนะคะการปฏิบัติธรรมธรรมะนะคะบางครั้งค่ะช่วงจังหวะเนี้ยคุณจะมีเกณฑ์นะคะอาจจะสนใจเรื่องจิตวิญญาณเป็นพิเศษเลยสนใจเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพนะคะบางครั้งเนี่ย นะคะบางคนอาจถึงขั้นที่จะไปบวชเลยนะคะหรือนั่งสมาธิ นะคะถึงขั้นบรรลุธรรมได้นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวเพราะดาวราหูมันส่งผลนั่นเองนะคะในการนะคะจะมุ่งเน้นไปในทางจิตวิญญาณค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ มาดูนะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะตกอยู่ในลาภะค่ะนะคะดาวพระอาทิตย์ตกอยู่ในลาภะมีดาวอังคารมีดาวพระพุธด้วยลาภะคือดาวโชคลาภการเงินนะคะนั้นส่งผลอะไรนะคะการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจนำพาโชคลาภการเงินมาให้นะคะนอกจากนี้ค่ะดาวอังคารหมายถึงความขยัน นะการเดินทางนำพาโชคลาภมาให้การงานนะคะฉะนั้นนะคะเรื่องการงานใครว่างงานอยู่มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการงานนะคะ งานนะคะจะเข้าไปนะการงานของชาวราศีธนูค่ะมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือขยายกิจการไปทั่วโลกนะคะเพราะมีดาวพระพุธคือดาวแห่งเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ค่ะนะคะคุณจะมีการสื่อสารอะไรก็จะประสบความสำเร็จหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะคะการสื่อสารกับคนออนไลน์เทคโนโลยีจะนำพาโชคลาภการเงินมาให้กับคุณค่อนข้างสูงการงานในลักษณะของเทคโนโลยีการสื่อสารจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมากเลยบางคนอาจจะพลิกชีวิต เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกหรือร่ำรวยไปเลยนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวนะคะที่มันเดินมาและตกอยู่นะคะ อยู่ในภพของการเงินหรือโชคลาภค่ะฉะนั้นชาวราศี ตุลนะคะในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์นะจะมีข่าวดีโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนำพาโชคลาภมาให้การเดินทางนำพาโชคลาภมาให้การพูดการจาเทคโนโลยีนำพาโชคลาภการเงินมาให้นะคะนี่ก็คือนอกจากนี้ค่ะดาวพระศุกร์ดาวแห่งการเงินอีกดาวหนึ่งก็นำพานะคะตกอยู่ในภพสุภะด้วยสุภะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะความอุดมสมบูรณ์การเงินนะคะและ นะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์นะคะจะมีการเงินเข้ามาหลากหลายทางมากแต่ก็มีรายจ่าย เตรียมไหลออกอีกนะคะฉะนั้นชะตาเนี่ยโอ้โฮเงินจะเข้ามานะคะ จากนะคะดาวที่มีการเดินนะคะจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณจากการสื่อสารจากการเดินทางจากทางไกลนะคะคนอุปถัมภ์นะคะ แต่ก็มีรอยรั่วที่คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องอุปถัมภ์คนช่วยเหลือคนอย่างเช่นคู่ครองนะคะ และมีใครอีกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงค่ะนะคะซึ่งก็มาเกี่ยวข้องกับการเงินอยู่ด้วยนะคะฉะนั้นคุณก็มีเกณฑ์ที่จะอาจจะมีรายได้ไหลออกได้ฉะนั้นวางแผนไว้ก่อนค่ะทำบัญชีรายรับรายจ่ายอุดรอยรั่วไว้ค่ะอะไรไม่จำเป็นเราก็อย่าไปจ่ายค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการเงินค่อนข้างโดดเด่นว่าเงินจะเข้ามาหลากหลายทางให้กับคุณค่ะ นะคะมาดูนะคะในส่วนของ คู่ครองความรักความสัมพันธ์บ้างนะตกอยู่ในภพนะดาวพระพุธด้วยและมีดาวพระเกตุเกี่ยวกับคู่ครองนะคะฉะนั้นเนี่ยนะเล็งมาในดวงชะตาของคุณด้วยนะส่งผลว่าอะไรคู่ครองค่ะมักจะห่างไกลกันใครโสดใครมีคู่ครองบางครั้งก็อาจจะนะคะอยู่ห่างไกลแต่เนื่องจากนะคะดาวพระเกตุคือต่างประเทศต่างถิ่นทางไกลค่ะนะคะฉะนั้นเนี่ยส่งผลด้านอะไรคุณคู่ครองค่ะนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะ move ย้ายกันไปอยู่ต่างถิ่นต่าง ต่างแดนทางไกลนะคะ นะคะสำหรับใครที่มีคู่ครองนะคะสำหรับใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคู่ครองต่างประเทศต่างภาษาต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับใครที่โสดอยู่นะคะฉะนั้นมีเกณฑ์เจอคู่ครองผ่านเทคโนโลยีออนไลน์และคู่ครองมีเกณฑ์จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยอิทธิพลของดาวพระเกตุและดาวราหูค่ะส่งผลเรื่องคู่ครองเป็นคู่ครองที่อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศทางไกลค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับใครที่โสดค่ะสำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้อย่าไปคิดมากกับความรักความสัมพันธ์นะคะ นะคะ บางครั้งเนี่ยก็ส่งผลในเรื่องของการกังวลการคิดมากในเรื่องของคู่ครองความสัมพันธ์เพราะมันเล็งมาที่ตัวตนของคุณนั่นเองนะคะมันสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะนะคะอย่าไปคิดมากนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับใครที่มีคู่ครองแล้วนะคะ มาดูนะคะในเรื่องของดาวที่เดินนะคะเป็นดาวย่อยนะคะก็คือดาวอังคารนะคะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวนะคะในเรื่องของการนะคะเป็นดาวเกี่ยวกับการเดินทางนะคะและดาวอังคารเนี่ยส่งผลด้านอะไรส่งผลด้านการเดินทางด้วยนะคะฉะนั้นชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่คุณจะเดินทางและทำให้เกิดโชคลาภเดินทางไปทำงานและได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะหรือนอกจากนี้ค่ะดาวอังคารยังหมายถึงนะคะว่าภาวะผู้นำนะคะว่าตัวคุณเองจะเป็นช่วงนี้คุณจะมีงานเข้ามาหลากหลายทางนะคะมีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนคุณก็จะลงลุยลุยลุยทำและประสบความสำเร็จช่วงนี้นะคะถ้าเกิดคุณมีแผนอะไรคุณลุยเลยค่ะและคุณจะประสบความสำเร็จค่อนข้างโดดเด่นนี่คืออิทธิพลของดาวอังคารจะขยันเป็นพิเศษจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เป็นพิเศษค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะ ดาวอังคารเนี่ยยังมีดาวพระอาทิตย์นะคะเล็งมายังดาวอังคารด้วยนะคะ อยู่ในภพเดียวกันด้วยนะคะและก็มีดาวพฤหัสตกราชาโชคตกอยู่ในปุตตะคือบุตรบริวารนำพาอะไรโชคลาภมาให้นะคะบุตรบริวารนำพาโชคลาภหรือความสำเร็จหรือนะข่าวดีมาให้กับคุณด้วยค่ะนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวคุณด้วยฉะนั้นตัวคุณเองมักจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนะคะ บางทีก็บุตรบริวารให้โชคหรือนะคะมีหลายเรื่องที่คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องไปค้ำจุนคอยช่วยเหลือนะคะดูแลบุตรบริวารนะคะตัวคุณเองกับบุตรบริวารมักจะเกี่ยวข้องกันนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงนี้ค่ะในช่วงของเดือนตุลาที่ดาวที่ส่งผลนะคะให้กับชะตานะคะในช่วงระยะสั้นๆนี้นะคะ สรุปนะคะในเรื่องของดาวก็คือดาวราหูส่งผลด้านอะไรการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่างประเทศ ต่างถิ่นนำพาโชคลาภรุ่งเรืองต่างถิ่นนะคะร่ำรวยต่างถิ่นนะคะฉะนั้นใครเป็นนักธุรกิจมีเกณฑ์ขยายกิจการไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างประเทศนะคะร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจใครเป็นลูกจ้างข้าราชการนะคะมีเกณฑ์ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับ นะคะได้รับอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินนะคะนะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะดาวราหูเนี่ยยังส่งผลด้านอะไรอีกนะคะ Sixth Sense ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะและมีดาวอีกหนึ่งดาวคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์หมายถึงความรุ่งเรืองอำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศคนอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่รักฉะนั้นนะชาวราศีธนูค่ะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับใครเป็นลูกจ้างผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะรักเอ็นดูผลักดันให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็ตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่เปลี่ยนงานนะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะคะนี่ก็คือได้หมดเลยนะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์มันหมายถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะและก็การเริ่มต้นใหม่ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมีนะคะเป็นด้านดีและยังหมายถึงไอเดียความคิดนะคะความเฉลียวฉลาดด้วยจะมีเป็นพิเศษเลยช่วงนี้นี่คือด้านดีเลยนะคะ และดาวย่อยค่ะดาวอังคารดาวอังคารขยันแล้วรวยขยันแล้วประสบความสำเร็จส่งผลช่วงนี้คุณจะลุยๆขยันเป็นพิเศษงานเข้ามาหลากหลายทางเพราะไอเดียของคุณเองความคิดของคุณเองส่งผลให้ช่วงนี้คุณจะมีงานหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณได้ลุยๆๆนะคะ และมีดาว พระพุธค่ะดาวพระพุธส่งผลด้านอะไรด้านการสื่อสารการพูดผู้หลักผู้ใหญ่รักในการพูดพูดแล้วรวยพูดแล้วประสบความสำเร็จพูดแล้วคนชอบพูดแล้วเจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนี่คือดาวอิทธิพลของดาวพระพุธและตกอยู่ในโชคลาภการเงินด้วยฉะนั้นพูดแล้วทำเงินให้กับคุณใครทำงานที่เกี่ยวกับการพูดใครทำงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์หรือทำงานออนไลน์ที่ขายของผ่านการพูดคุณจะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะคะทำเงินเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณนี่คืออิทธิพลของดาวค่ะนอกจากนี้มีดาว อังคารนะคะดาวอังคารแล้วยังมีดาวจันทร์อีกนะดาวจันทร์เป็นดาวแห่งเจ้าเสน่ห์ค่ะเจ้าเสน่ห์คนอุปถัมภ์นะคะฉะนั้นช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะนี่คือด้านบวกๆนะคะมาดูในส่วนด้านลบๆหรือด้านที่ต้องระมัดระวังนะคะด้านต้องระมัดระวังนะคะดาวทุกดาวมันจะมีทั้งบวกและลบนะคะเราจะนะคะอาจารย์จะดูนะคะเฉพาะดาวใหญ่ๆเป็นหลักเลยก็คือราหูค่ะข้อที่ต้องระวังของราหูนะคะก็คือเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะและก็บางครั้งก็อาจจะนะคะ ตามใจตัวเองมากเกินก็อาจจะเกิดความผิดพลาดนะคะอารมณ์เราเนี่ยแหละจะเกิดความผิดพลาดอารมณ์โลภก็ได้นะถ้าเป็นนักลงทุนโลภเกินก็อาจจะผิดพลาดได้นะคะหรือรวมถึงนะคะ เชื่อคนง่ายนะคะใครชวนทำอะไรก็ทำเลยตรงนี้ต้องระวังนะคะต้องระวังอย่าเชื่อคนง่ายและก็ระวังการตามใจตัวเองก็อาจจะนำพาปัญหาความเดือดร้อนมาให้และข้อที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งอิทธิพลของดาว เสาร์นะคะ การกังวลการคิดมากตรงนี้ก็ต้องระวัง และก็มีดาวอาทิตย์ค่ะที่ส่งผลมีอิทธิพล เพราะดาวอาทิตย์มันหมายถึงดาวร้อนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยให้ระวังอารมณ์ร้อน อารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียวและโมโหง่ายตรงนี้ต้องระวัง นี่คืออิทธิพลของดาวนะคะ ที่มันจะมีในช่วงนี้ระยะสั้นๆค่ะ ไม่ได้มีผลอะไรบ้างมากเท่าไหร่นะคะ เพราะเนื่องจากดวงชะตาของชาวราศีธนูมีดาวพฤหัสประจำตัว เป็นดาวราศี เป็นดาวที่เกี่ยวกับนะคะ คนมีเหตุมีผลค่ะ และก็เป็นคนที่มีสภาวะอารมณ์เนี่ยนิ่งอยู่แล้วนะคะ เก็บความรู้สึกได้ฉลาดทางอารมณ์อยู่แล้วนะคะ และก็เฉลียวฉลาดอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็เสริมบารมีให้ตัวเองให้มากขึ้น ก็คือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หมั่นทำสมาธิก็จะยิ่งทำให้สมาธิเราดีขึ้น ก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆมานะคะ นอกจากนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองด้วยนะคะ นี่ก็คือสำหรับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคม 17 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ค่ะนะ นี่ก็คือการพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ ดิฉันจะปิดท้ายนะคะ ใครสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อผ่านไลน์ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ใครสนใจอีบุ๊กค่ะ ใครสนใจอยากเป็นนักพยากรณ์ค่ะ อีบุ๊กนะคะ ชื่อว่าคู่มือหมอดูตาทิพย์นะคะ เงินล้านค่ะนะคะ คู่มือหมอดูเงินล้านนะคะ ซึ่งอีบุ๊กนี้ค่ะ เป็นอีบุ๊กตำราโหราศาสตร์มากกว่า 2,000 ปี ซึ่งดิฉันเป็นคนเขียนขึ้นมาเป็นการบูรณาการนะ จากประสบการณ์ตัวเองทำอาชีพนักพยากรณ์มา 10 ปีค่ะ ก็เขียนโดยนำศาสตร์ตะวันตกกับของพุทธเรามาบูรณาการนะคะ และอิงจากวิทยาศาสตร์ และอิงจากหลักคำสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ในเรื่องของนะคะจุตินะคะ เรื่องของบุญและกรรมเข้ามาอยู่ในศาสตร์นี้ด้วยนะคะ ซึ่งในศาสตร์โหราศาสตร์นะคะ พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะ ก็จะมีแบ่งด้วยกันเป็น 3 ส่วน ส่วนหนึ่งสอนเรื่องตำราโหราศาสตร์ไทย ผสมบูรณาการตะวันตก และส่วนหนึ่งสอนเรื่องวิธีการทำงานออนไลน์ค่ะนะสร้างรายได้หลัก 6 จนถึงหลัก 7 แบบไหนนะคะ โดยจะบอกถึงวิธีการทำงานออนไลน์ และการเป็นครูสอนหมอดูด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีสอนเรื่องพลังจิตให้ด้วยค่ะ ในอีบุ๊กจะมีสอนเรื่องพลังจิตที่ตัวคุณเองก็สามารถที่จะเรียนรู้พลังจิต และก็นำพลังจิตเนี้ยมาสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้นะคะ นี่ก็คืออีบุ๊กใครสนใจอีบุ๊กนี้นะคะ ราคาพิเศษมากค่ะ ราคาอีบุ๊กรุ่นนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,099 จากราคาเต็ม 5,999 นะคะ อีบุ๊กเล่มนี้นะคะเรียนรู้ง่ายมาก เพราะดิฉันจะเขียนที่คนไม่มีพื้นฐานก็สามารถที่จะอ่านและไปฝึกนะคะ เพราะคุณอ่านไปแต่ละบทค่ะ คุณก็สามารถที่จะไปฝึกเขียน ฝึกพยากรณ์ในแต่ละบทตามไปได้เลยค่ะ เพราะเป็นการเขียนแบบมือใหม่ก็สามารถเป็นนักพยากรณ์ได้ค่ะนะคะ นี่ก็คืออีบุ๊กใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่านไลน์มาได้นะคะ นอกจากอีบุ๊กแล้วก็มีคอร์สออนไลน์ด้วย ใครสนใจอยากเป็นนักพยากรณ์เหมือนดิฉันค่ะนะคะดิฉันมีคอร์สออนไลน์และฟรีอีบุ๊กเล่มนี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะฟรีอีบุ๊กค่ะ ก็มีสอนทำงานออนไลน์นะคะ และก็สอนการเป็นนักพยากรณ์เทคนิคพิเศษต่างๆ ให้นอกเหนือจากในอีบุ๊กให้ด้วยนะคะ ซึ่งในการสอนครั้งนี้ค่ะนะคะมีเทคนิคพิเศษใน1เดือนคุณตั้งใจเรียนนะคะ คุณก็สามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลย สร้างรายได้ได้เลยนะคะ เพราะการเป็นนักพยากรณ์ยุคนี้ค่ะรายได้มีหลากหลายทางค่ะ ไม่ใช่แค่เป็นหมอดูอย่างเดียวในยุคนี้ค่ะ คุณสามารถเป็นครูสอนหมอดูก็ได้ และคุณก็สามารถที่จะทำงานแบบเนี้ยแบบที่ดิฉันทำอยู่เป็นหมอดูดูฟรีแบบเนี้ยในโซเชียลมีเดีย YouTube Facebook คุณก็มีรายได้ค่าโฆษณาของ YouTube ด้วย และในยุคนี้ค่ะ มีอาจารย์หลายท่านมาก หมอดูหลายท่านมากที่นะคะทำอย่างเดียวเลยคือทำช่อง YouTube ทำโซเชียลมีเดียค่ะ ดูฟรีและมีรายได้แบบ Passive Income เป็นค่าโฆษณาเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหลัก5ค่ะ และเป็น Passive Income ให้กับคุณด้วย คุณสามารถทำเป็นแบบ Part Time ทำเป็นอาชีพประจำก็ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยซึ่งดิฉันจะสอนวิธีการทำงานออนไลน์อยู่ในคอร์สไว้ให้ด้วย ใครสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ วันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ